ช่วงนี้สถานการณ์โควิดทำให้ศาลยุติธรรมได้ใช้วิธีการพิจารณาคดีแบบออนไลน์ ซึ่งศาล ทนายความและพยานจะอยู่คนละที่ละทาง และจะ ติดต่อกันผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ที่ผมเห็นก็จะเป็น ไลน์ เป็น Zoom และเป็น Google Meet กระบวนการก็คือว่าก่อนถึงวันพิจารณาเนี่ยนะครับ เจ้าหน้าที่ศาลก็จะมาติดต่อทนายความแล้วก็ติดต่อกับตัวความว่า จะเข้าประชุมกันทางไหน และพอถึงวันประชุม ผู้พิพากษาจะลงนั่งบัลลังก์ท่านก็จะอยู่ที่ศาล เจ้าหน้าที่ศาลจะอยู่กับท่าน แล้วก็ทนายความจะถามความผ่านทางออนไลน์นะครับ วันนี้ได้ยกตัวอย่างเอาการไต่สวนคำร้องขอตั้งเป็นผู้จัดการมรดก คดีหนึ่งมาให้ดูเป็นบทบาทสมมุติ เพื่อที่จะเห็นภาพว่าการพิจารณาคดีออนไลน์เป็นอย่างไร ไปชมกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็สวมชุดครุยทนายแล้วนะครับ แล้วก็ อยู่ในห้อง การประชุม ซูมแล้วนะครับ ก็ ผู้ร้องอยู่ฝั่งนี้ นะครับ เตรียมพร้อมแล้ว เจ้าหน้าที่ศาลและก็ผู้พิพากษาก็เตรียมพร้อมแล้ว ผมจะ ถามคำถามพยาน แล้วพยานก็จะตอบคำถาม หลังจากนั้นก็แสดงเอกสารให้ ศาลดูนะครับ ศาลจะมีสำเนาของเอกสารอยู่แล้วนะครับ ผมก็แสดงออกทางกล้องนะครับ โชว์แต่ผมต้องขอเบลอเอกสารนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นเป็นเอกสารสำคัญนะครับ จะโชว์ในลักษณะนี้นะครับ แต่ยังไงต้องขอเบลอเอกสารนะ ระหว่างที่ผมถามพยานผมจะแสดงเอกสารท้ายคำร้องให้ศาลดูด้วย ซึ่งศาลจะมีสำเนาอยู่แล้วที่ศาลนะครับ ผมก็แสดงดูด้วยและเจ้าหน้าที่ศาลจะจะแคปหน้าจอไว้นะครับ ผมจะเริ่มถามเลยนะครับ พยานชื่ออะไรครับ
ข้าพเจ้าชื่อนางสาวชบา ยุติธรรม
พยานเกี่ยวข้องกับผู้ตายอย่างไรครับ
ข้าพเจ้าเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของนายชอบ ยุติธรรม ซึ่งสมรสกับภรรยาคือนางเชย ยุติธรรม
ตามเอกสารสูติบัตร นะครับ และเอกสารทะเบียนบ้านนะครับ เอกสารหมายรหนึ่งและรสองนะครับ ผู้ตายตายเมื่อใดตายด้วยสาเหตุใดครับ
ผู้ตายถึงแก่ความตายเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้วยโรคชรา
ตามสำเนามรณบัตรนี้ใช่ไหมครับ เอกสารหมายรสามนะครับ ขณะถึงแก่ความตายผู้ตายมีภูมิลำเนาที่ใดครับ
ที่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หมู่สิบเจ็ด ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี
ตามเอกสารทะเบียนบ้าน เอกสารหมายรอสี่นะครับสำเนาทะเบียนบ้านเอกสารหมายรอสี่นะครับ ก่อนตายผู้ตายได้ทำพินัยกรรมไว้หรือไม่ครับ
ก่อนเสียชีวิต ผู้ตายไม่ได้ทำพินัยกรรมยกทรัพย์มรดกให้กับผู้ใด และยังมิได้ตั้งผู้ใดเป็นผู้จัดการมรดก
ทรัพย์มรดกของผู้ตายเท่าที่ทราบมีอะไรบ้างครับผม
ที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เลขที่ดิน เจ็ดสิบแปด ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี และอาจมีทรัพย์สินอื่น ๆ นอกจากนี้
ตามเอกสารโฉนดที่ดินเอกสาร หมายรอห้านะครับ นอกจากพยานแล้วผู้ตายยังมีทายาทอื่นอีกหรือไม่
นางสาวชมพู่ ยุติธรรม
ทายาทอื่นได้ให้ความยินยอมแล้วหรือไม่ครับ
ทายาทได้ให้ความยินยอมให้ข้าพเจ้าเป็นผู้จัดการมรดกของผู้ตายทุกคนแล้ว
ตามเอกสารหมายรอหกหนังสือให้ความยินยอมทายาทนะครับ พยานมีเหตุขัดข้องใดในการจัดการทรัพย์มรดกครับ
ข้าพเจ้าได้ไปติดต่อที่สำนักงานที่ดิน เพื่อขอรับโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินของผู้ตาย แต่เจ้าพนักงานที่ดินแจ้งว่า ไม่สามารถดำเนินการให้กับข้าพเจ้าได้ และได้แนะนำให้ข้าพเจ้ามายื่นคำร้องต่อศาลให้ตั้งข้าพเจ้าเป็นผู้จัดการมรดกของผู้ตายก่อน จึงจะสามารถดำเนินการให้ได้
พยานเป็นบุคคลต้องห้ามตามกฎหมาย และไม่เป็นบุคคลไร้ความสามารถ หรือไม่เป็นบุคคลเสมือนไร้ความสามารถและไม่เคยเป็นบุคคลซึ่งศาลสั่งให้เป็นบุคคลล้มละลายหรือไม่ครับ
ไม่เป็น
หมดคำถามครับขอบคุณมากครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับการไต่สวนออนไลน์ผมเอาตัวอย่างมาให้ดูว่าบรรยากาศจะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยเข้าร่วมการไต่สวนออนไลน์ก็จะเห็นตัวอย่างตามนี้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ